โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ที่รอคอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นนะ ในที่สุดก็ได้เก็บจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อดล้นอดทนอดรอท้อ เพิ่นได้ก็เพิ่นสิใหญ่ได้มื้อนี้ จักว่าหิมะจักว่าฝนตกพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพิ่นแข็ง มึงเนี่ยพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ยวันนี้ที่รอคอย พุ่นนะ เต็มขอนอยู่บัดเทอนี้ สุดยอดบ่พุ่นนะ เลิศอีหลี ขากล่องก็บ่เอามาดอก พุ่นนะจ้ะ สุดยอดบ่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อที่ใหญ่ให้ได้เก็บ ถามาจนเป็นเดือนขอนนี่พ่อแม่พี่น้องเลย นึกว่ามีคนมาเก็บไปแล้ว ก็เลยกะว่ามื้อนี้มาเบิ่งกันนะพะนะพุ่นนะ เพิ่นก็ใหญ่ให้ได้เก็บอยู่ตัวล่ะ สมกับความ ใจเย็นปานน้ำไอ้ลวกไก่อยู่ต้มไก่อยู่พุ่นนะ เลิศอีหลี โอ้โห เลิศคักเนาะจ้ะเนาะ มา พุ่นนะสุดยอด สุดยอด